สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองกับผมทรภูไพรวันบรรทองนะฮะเดินทางมาที่สภ.อำเภอจตุรพักตรพิมานครับมาเห็นบรรยากาศที่สภ.แห่งนี้มีแต่ความสวยงามอลังการเดี๋ยวไปคุยกับท่านผู้กำกับที่นี่ท่านมีอะไรแนวความคิดยังไงบ้างถึงได้มีการปรับปรุงดีขนาดนี้ครับสวัสดีครับผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
ผมพันตำรวจเอกวันชัยวินทสมบัติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจตุรพักตรพิมานครับขอบคุณที่ ท่านมาเยี่ยมนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับท่านครับแนวความคิดที่ท่านปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นที่นี่ดูสวยงามตาเพราะอะไรยังไงฮะ
หลักการก็คือเพื่อเป็นการบริการพี่น้องประชาชนครับคือสถานีตำรวจ แต่ละแห่งนั้นนะครับทางได้รับนโยบายจากผู้บัญชาจากผบ.ตร.จากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ท่าน บุญเลิศใจประดิษฐ์ท่านผู้ว่าการพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีตท่านมีนโยบายให้ ตำรวจสถานีต่างๆนั้นเน้นการบริการประชาชนนอกเหนือจากการ รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้พี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยต้องมีการบริการพี่น้องประชาชนให้เกิดความพึงพอใจครับ
สถานที่แห่งนี้ผมมองไปอยู่ด้านหลังเห็นบอกว่ายินดีต้อนรับ และให้บริการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งและมีจุดบริการตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นสภากาแฟนี่ไอเดียความคิดแนวทางของท่านเกิดขึ้นได้ยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ครับจุดนี้เป็นจุดที่ผมมองแล้วว่า เพื่อเป็นการบริการพี่น้องประชาชนเป็นจุดบริการประชาชนครับเมื่อพี่น้องประชาชนเข้ามาสถานีตำรวจภูธรจตุรพักตรพิมานนั้นจะได้ มีปัญหาข้อพิพาทอะไรต่างๆก็จะได้มานั่งดื่มมากินกาแฟให้ใจเย็นแล้วก็มาพูดคุยกันประนีประนอมเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดบริการประชาชนนะครับเพื่อจะมาปรึกษาหารือกับผู้นำชุมชนกับ ผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกต่างๆนะครับมาเพื่อปรึกษาหารือหาแนวความคิดเพื่อพัฒนาสร้างสรรค์ สังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขและก็อีกจุดหนึ่งก็คือให้ข้าราชการตำรวจนั้นมาสภากาแฟคือแต่ละหน่วยงานนั้นให้มาพูดคุยปัญหาอุปสรรคต่างๆเพื่อจะได้ปรับจูนแก้ไขปัญหานำไปสู่การพัฒนาให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในภาพรวมครับ
ครับผมในส่วนของ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ชมบรรยากาศอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเผื่อว่ามาที่นี่นะครับถ้าเผื่อไม่ได้มีการรับความเป็นธรรมอะไรเงี้ยเรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยมี ผู้ว่ามีผู้รู้กฎหมายแนะนำในสิ่งที่ดีใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยผมแวะเข้าไปมันจะมีทั้งสนามฟุตบอลมีทั้งเศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งในจุดของการบริการพี่น้องประชาชนมวลชนสัมพันธ์ใช่ไหม
ครับในจุดนี้นะครับนอกจากจะจุดบริการประชาชนแล้วเนี่ยผม มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ3 เดือนได้รับความร่วมมือจากข้าราชการตำรวจทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งผู้นำ กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนา สถานีตำรวจเพื่อบริการพี่น้องประชาชนอย่างกรณีที่
ครับ
ทางรั้วอะไรก็อาจจะมีสีสดใสหน่อยนะครับเพื่อให้
ใช่ใช่ใช่
เป็นการที่สมัยก่อนเนี่ยทางโรงพักโรงพยาบาลชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยากมานะครับตอนนี้ก็อยากให้เป็นถือว่ามาแวะกินกาแฟมา
อืม
พูดคุยปราศัยอะไรไม่ได้รับความเป็นธรรมต่างๆให้เข้ามาครับเพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชน เพราะว่าโรงพักนั้นถือว่าเป็นเงินภาษีของราษฎรของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นโรงพักเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเรามีการพัฒนาหลาย
อื ม ครับ
ๆ ด้านนะครับที่ท่านมองเห็นอยู่ก็คือ
อืม
เปลี่ยนรั้วและปรับปรุงภูมิทัศน์ต่าง
ใช่
ๆ แล้วก็ทำสนามฟุตบอลเพื่อเป็นลานกีฬาต้านยาเสพติดให้
อืม
พี่น้องเยาวชนหรือประชาชนเข้า
อื ม
มาใช้บริการรวมทั้งขณะนี้เรามี
ครับ
เขาเรียกว่า
เป็น
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเขาเรียกว่าผมมีโครงการอันหนึ่งก็คือโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะครับซึ่งเป็นโครงการนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนทุกฝ่ายนั้นเดินตามดำรงวิถีชีวิตแบบ
ครับ อืม
ตามปรัชญาของในหลวงครับผมก็เลยได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงมีการปลูกมะนาวแล้วก็พืชผักสวนครัวแล้วก็เลี้ยงปลานะครับอะไรหลายอย่างที่กำลังดำเนินการอยู่ครับก็จะ
ครับ อืม
ดำเนินการให้ พี่น้องประชาชนและเยาวชนได้มาศึกษามาเรียนรู้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึงก็เป็นสวัสดิการของข้าราชการตำรวจ
โอ
นะครับและครอ้บครัวด้วยครับ
ครับเอาละแล้วในส่วนของนายกเทศมนตรีพื้นที่เป็นไงบ้างดูแลดีไหม
โอ้ท่านนายกนะครับโดยเฉพาะนายกท่านนายกเทศมนตรี
ครับ
จตุรพักษ์พิมานนะครับไพโรจน์ธนาคารวมทั้งท่านนายก
ครับ
เทศบาลตำบลหัวช้างนะครับท่านได้ให้ความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ท่านก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ
อยู่ไหนล่ะท่านนายกอยู่ไหนนายกมานี
เชิญครับเชิญค่รับเชิญครับ
โอ้ท่านนะครับโอ
ท่านให้ความกรุณาอย่างยิ่งนะครับท่านดูแลได้
้สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกโอ้โหนี่
ครับ ท่านดูแลอย่างดีครับในท่านนี้ครับมีอะไรก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าให้คำปรึกษานะครับเพราะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนะครับ
พระเอกมาตอนท้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยโอ้ ครับ ครับ
ก็มีอะไรแนะนำท่านได้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ทักทายท่านนายกสักนิดท่านนายกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างมีโอกาสวันนี้ทรภูไพมาเยี่ยมมาเยือนที่นี่แล้วอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังชมบรรยากาศอยู่ครับ
ครับก็ดีใจครับสำหรับทอนภูไพที่มาเยี่ยมนะครับสำหรับโรงพักเพื่อประชาชนนะครับโดยท่านผู้กำกับนะครับได้ปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับในสถานีตำรวจของเรานะครับที่นี่ครับก็ถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับ
ครับ
ทาง ทอนภูไทยทางผู้กำกับนะครับที่ท่านได้ทำนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับท่าน ผู้กำกับท่านมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากเลยเนาะท่านนายกเนาะ
ครับผม
เมื่อก่อนเราไม่ค่อยเห็นสวยงามตอนนี้เนาะมาตอนนี้สวยงามแล้วเลย perfect มาก
ครับถูกต้องครับ
เนาะ <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะฮะรายการรอบบ้านผ่านเมืองที่กับผมทรภูไพรได้มีโอกาสแวะเวียนมาที่นี่มาพบท่านนายกมาพบท่านผู้กำกับแล้วก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านโอ้โหมีแต่คนหล่อๆท่านใครมั่งเนี่ยนะครับสวัสดีครับใครมั่งเนี่ยดู
เจ้าที่การเงิน
ดาบตำรวจหญิงวณีปราโจค่ะ
ครับผมใครนะเนี่ย
ผมร้อยตำรวจตรีอนุการวรรณสิงห์ครับ
โอ้สุดยอดมากกันนี่ฮะ
ผมร้อยตำรวจโทสุเทพสุราครับงานจราจรครับผม
ครับผม
พันตำรวจโทธนันชัยโสภาวนะครับรองผู้
อันนี้รอง ผู้กำกับ
ตำแหน่ง
กำกับการป้องกันปราบปรามครับ
อันนี้คุ้นเคยกัน <laughs>
ผมพันตำรวจตรีธันประทีปวัฒนสุขชัยสารวัตรป้องกันปราบปรามครับ
โอ้ท่านสารวัตรหล่อๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ผมร้อยโทบุญช่วยซื่อสัตย์ครับ
ครับผม
20ครับ
ครับผม
ผมร้อยตรีวิทยาเหล่ายิงขามรองสารวัตรจราจรครับ
สุดยอดเลย
ผมนายตำรวจเมธาศรีครับ
ครับผมเยี่ยมฮะท้ายที่สุดท่านผู้กำกับและท่านนายกมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่กำลังชมบรรยากาศอยู่ในขณะนี้เชิญครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทาง ท่านนายก สมาคมวิชาชีพ วิทยุและโทรทัศน์นะครับซึ่งได้กรุณามาเยี่ยมเยียนนะครับมาให้กำลังใจกับข้าราชการตำรวจนะครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรจตุรพิมานนั้นนะครับก็หลักก็คือเพื่อบริการพี่น้องประชาชนนะครับเป็นอยากให้สถานีตำรวจนั้นเป็นโรงพักเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับบริการทุกด้านด้วยความ โปร่งใสเรามีวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์ของสถานีตำรวจภูธรจตุรพิมานก็คือ พัฒนาเด่นเน้นบริการประสานผู้นำมุ่งทำความดีเดินตามวิถีพอเพียงเคียงคู่ชุมชนดำรงตนอย่างไม่ประมาทพิทักษ์ราษฎร์อย่างจริงใจคำตอบสุดท้ายคือความพึงพอใจของประชาชนนะครับเราเน้นความพึงพอใจประชาชนเป็นหลักนะครับบริการพี่น้องประชาชนให้เกิด ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับด้านอำนวยความยุติธรรมทางอาญาด้านบริการและก็ควบคุมการจัดการจราจรรวมทั้งสวัสดิการของข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนมีอะไรแนะนำก็ ยินดีรับใช้นะครับหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ยินดีรับใช้นะครับปรึกษาหรือทางโทรศัพท์ผมก็ได้ครับเบอร์หมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับ 085-855-4099 ครับปรึกษาทางโทรศัพท์ได้นะครับก็ยินดีขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ
ครับท่านนายกมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับก็ขอบคุณนะครับสื่อมวลชนนะครับที่มาเยี่ยมเยียนนะครับทางสภ.จตุรพิมานนะครับส่วนทางพวกผมนะครับทางนายกนะครับผมเป็นประธานชมรมผู้บริหารนะครับเราพร้อมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับนายกเทศมนตรีนายกอบตนะครับร่วมพัฒนานะครับอำเภอจตุของเรานะครับทุกท่าน นะครับ
ครับผม
ที่ให้การมาเยี่ยมเยียนในวันนี้ขอบคุณท่านธรภูไพด้วยครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองโดยกับผมธรภูไพดำเนินรายการเวลาหมดแล้วโอกาสหน้าเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศในรายการสดๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ